ทำไมเขามาหลอกให้รักแล้วจากไป
เธอมาหลอกให้รักแล้วเธอก็ไป
ทำไมเรากับเขาไปกันไม่ได้
ไม่ใช่ไม่รักแต่เพราะว่าเราเข้ากันไม่ได้จริงๆ
รู้ตัวในวันที่สายทำไงดีคะ
กดอันดูตรงไหนมีทางได้ไหมให้แก้ตัว
คะหนูมีสิทธิ์จะกลับไปคบกับแฟนเก่าไหมคะ บอมีสิทธิ์เด้ออาย
ยังคือบ่ลืมเป็นหยังคือต้องจำ
เมื่อไหร่จะ move on จากเขาได้บอ move on ได้ดอก
ทำไมยังต้องรักเธออยู่ยังคิดถึงเธออยู่
เราไม่รักกันตอนไหน
แล้วเราไม่รักกันตอนไหน บอกฉันทีได้ไหม
ทำไมถึงเป็นได้แค่เพื่อน เพราะฐานเรามันเป็นได้แค่ตัวสำรอง
ได้แค่เพื่อนก็ดีเท่าไร แม้จะได้แค่เพียงใกล้กัน
ทำไมถึงเป็นได้แค่พี่น้องหรอ
มีสิทธิ์แค่รักเธอ แต่ไม่มีสิทธิ์ครอบครองใจ
เรารักกันแต่ยังไม่ถึงเวลาทำยังไงดีคะ
ทั้งที่ในใจมันบอกว่ารัก
รักกันแต่คบไม่ได้เรียกสถานะอะไร
ก็บางครั้งความรักก็มาทุกที่แต่ไม่รู้เวลาอย่างครั้งนี้ที่ตัวฉันรู้สึกคือมันช้า